ใครที่ติดตามโค้ชนะคะวันนี้เดี๋ยวนี้โค้ชลงคลิปประมาณแบบอังกฤษสองเยอรมันสองนะคะวันละสี่คลิปทุกวันนะคะถ้าคุณไม่มีปัญหาคุณฝึกไปด้วยกันได้ทุกวันเลยนะคะ โอเคขอบคุณทุกคนค่ะนี่เนื้อหาวันนี้หมดแล้วค่ะใครจะออกจากไลฟ์นี้ได้นะคะแต่ขออนุญาตสรุปไลฟ์หนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะขออนุญาตสรุปไลฟ์หนึ่งรอบนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ let have a bite let have a bite ความหมายแปลว่าไปหาอะไรกินกันเถอะนะคะคุณพูดได้ว่า let have a bite คุณใช้แบบประโยคที่หนึ่งก็ได้เลยหลายคนอาจจะเข้าใจว่า bite แปลว่ากัดก็ถูกต้องนะคะแต่ว่าเราสามารถพูดอย่างนี้ได้ในการชวนใครสักคนหนึ่งไปกินข้าวนะ ข้อที่สอง let find something to eat let find something to eat find แปลว่าหาใช่ไหมคะ something บางสิ่งบางอย่าง to eat ก็เหมือนกินอะไรอย่างเงี้ย let find something to eat ก็คือมันก็แปลแปลความหมายด้วยเฮ้ยไปหาอะไรกินกันเถอะ ไปหาอะไรกินกันเถอะขอบคุณคุณปูเป้ที่กดติดตามค่ะ ข้อที่สามนะคะ let grab something to eat let grab something to eat นะคะ grab นี่ปกติแปลว่าคว้าใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ก็ใช้ในความหมายว่าไปหาอะไรกินไปหาอะไรกินกันได้ไปหาอะไรกินกันเถอะได้เช่นกัน let grab something to eat ไปหาอะไรกินกัน และข้อสุดท้ายนะคะ let eat let eat ก็คือไปหาอะไรกินกันเพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้ในสี่ประโยคนี้ ไม่ว่าคุณจะพูดว่า let have a bite let have a bite ในข้อที่หนึ่ง หรือคุณจะพูดว่า let find something to eat ในข้อที่สอง หรือคุณจะพูดว่า let find something to eat ในข้อที่สอง หรือคุณจะพูดข้อที่สามว่า let get something to eat let get something to eat ในข้อที่สาม หรือคุณจะพูดว่า let eat let eat ในข้อที่สี่ สี่ข้อนี้ ใช้ในความหมายว่าไปหาอะไรกินกันเถอะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ แค่คุณตั้งใจเรียนวันนี้แค่คุณตั้งใจดูคลิปนี้นะคะคุณก็ได้สี่ประโยคเท่ๆเก๋ๆเวลาไปชวนใครสักคนไปทานข้าวแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้าเรียนไม่หมดเรียนไม่เข้าใจยังจำไม่ได้กดบันทึกวิดีโอไว้เรียนย้อนหลังนะคะแต่ถ้าคุณอยากเรียนจริงจังนะคะมีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดบทเรียนพื้นฐานกับคอร์สภาษาอังกฤษ หนึ่งพัน ประโยคที่ปกติราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วเฉพาะโปรโมชั่นนี้นะคะยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนา สองห้าหกหก ที่เหลือ สามร้อย บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ แปด วันนี้เท่านั้นนะคะหลังจากนี้ราคาจะเป็นปรับไปปกตินะคะแล้วก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหวังว่าทุกคนที่กำลังสนใจอยู่นะคะ จะได้เป็นของขวัญที่โค้ชตั้งใจมอบให้ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะเจอกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจมาดูนะคะเวลามาไลฟ์เนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วมันไม่มีคนมาเป็นไม่มีนักเรียนมา react มันไม่สนุกนะคะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ